ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันวิธีการเปลี่ยนนะครับผมมอเตอร์พัดลมนะครับผมยี่ห้อ Hatari ขนาด สิบหก นิ้วนะครับรุ่น HT T สิบหก M สี่ นะครับผมซึ่งตัวนี้ ก็ใช้การมาเป็นเวลานานหลายปีแล้วนะครับอาการ ของมันก็คือมันมันช็อตแล้วก็มีกลิ่นไหม้นะครับ ซึ่งผมได้ ทำการตรวจเช็คแล้วก็ ทีแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนเฉพาะขดลวดนะครับผมที่อยู่ด้านตรงกลางนะครับแต่ว่า กลัวจะสั่งมาแล้วมันไม่ตรงกับรุ่นนะครับก็เลย ทำการสั่งมาทั้งมอเตอร์เลยนะครับ ซึ่งก็จะได้ทดลองเปลี่ยน ดังต่อไปนี้นะครับผม ตอนที่ผมถอดมานี่ผมไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะครับผมจะใส่เฉพาะตอนที่เอาตัวของตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งตัวใหม่ที่เราสั่งมาก็สั่งมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับผม เเขาจะแถมตัว เหล็กยึดนะครับผมมาให้ด้วยนะครับแต่ที่มันติดมากับที่ผมซื้อนะมันจะมีขนาดสั้นนะครับผมก็เลยเอาอันเดิมที่ติดมากับพัดลมใส่เข้าไปแทนที่นะครับผม หลังจากใส่เข้าไปแล้วแล้วก็มีกิ๊บ ยึดไว้ตรงด้านหลังนะครับด้านด้านล่างนะครับผมเพื่อไม่ให้มันเกิดการสั่นไหวนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการมาต่อสายไฟนะครับผมของพัดลมนะครับซึ่งในคู่มือที่ติดมากับมอเตอร์ก็จะมีแจ้งว่า สายไฟเส้นไหนเป็น สีอะไรแล้วก็ตรงกับเบอร์พัดลมหนึ่ง สอง สามตัวไหนนะครับ ซึ่งสายสายตัวแรกนะครับที่ผมใส่นี้ก็จะเป็นสาย สายเบอร์ เบอร์สามนะครับผมเบอร์สามก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ในส่วนของเบอร์สองก็จะเป็นสายสีแดงนะครับผมแล้วก็เบอร์หนึ่งก็จะเป็นสายสีเทา ในส่วนของสายสีขาวนี่จะเป็นของตัวสายไฟนะครับผม ซึ่งที่ผมบรรยายนี้อาจจะไม่ตรงกับตรงในภาพนะครับขอต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ลองทำตาม ขั้นตอนที่ผมได้ บันทึกคลิปนี้ไว้เลยก็ได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้อ้างอิงจากช่างคนไหนนะครับก็คือใช้จากความรู้ของตนเอง โดยตรงนะครับผมถ้าผิดถูกประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งจากการที่ผมลอง อขออภัยนะครับถ้าตอนที่เราต่อสายไฟนะครับเราก็ต้องมีข้อหด เป็นท่อยางนะครับที่เราจะเอามาช่วยเป็นฉนวนหุ้มรอยต่อที่เราได้ต่อสายไฟไว้นะครับเพื่อป้องกันไฟฟ้าช็อต ในขณะที่เราปิดฝาไปนะครับผม ตัวนี้เราก็ตัดสอดเข้าไปในสายก่อนนะครับ ซึ่งท่อหดนี้ก็ไม่แพงครับผมสามารถซื้อตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปนะครับ เส้นหนึ่งก็ประมาณ สามบาทถึง ห้าบาทได้แล้วแต่ขนาดเส้นรอบวงของแต่ละเส้นนะครับผม ซึ่งของซึ่งผมจะไม่ใช้สกอตเทปสีดำในการพันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลานานไปแล้วสกอตเทปมันจะมีประสิทธิภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ท่อหดตัวนี้ ก็สามารถติดได้ทั้งตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ที่จะไม่มี ที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้ไฟ ลัดวงจรนะครับ ที่เรียกไม่มามาที่ไม่ให้มาเออมันมาสัมผัสกันนะครับผม นี่ครับ ต่อไปเราก็ต่อตาม คู่มือที่เราเขาได้ แนบมากับมอเตอร์ที่เราได้สั่งซื้อไว้นะครับผม ครับก็ลองทำตามกันดูนะครับผม ซึ่งพัดลมตัวนี้ผมได้ทำการซ่อมไปครั้งนึงแล้วนะครับ เหมือนคลิปตัว ที่เราเคยลงไว้นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็แก้ไขโดยการเอา น้ำมันนะครับผมน้ำมันหยอดตรงที่มัน หมุนไม่ค่อย สะดวกนะครับ แต่วันนี้ก็คือมันมันช็อตนะครับ มัน น่าจะหมดอายุไข ตามสภาพที่ ครับหลังจากที่เราต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยังไม่ได้หุ้มฉนวนนะครับ เราก็มาทำการทดสอบนะครับผมว่าที่เราต่อไปนี่มีความถูกต้องหรือว่าทำ สามารถทำให้พัดลมหมุนได้ตามที่ต้องการหรือไม่นะครับผมจากการทดสอบดูพัดลมก็มี หมุนตามปกตินะครับผมซึ่งมีขนาด ความแรงที่ดีกว่า ก็เป็นของใหม่นะครับผมรู้สึกว่าความแรงนี่จะจะมีมีความแรงมากเลยนะครับผม หลังจากที่เราทดสอบแล้วเราก็มาทำการ ทำการลนข้อหดนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อหดมันยึดติดกับตรงสายไฟที่เราทำรอยต่อไว้ในครั้งแรกนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องลนนานนะครับผม ก็ให้ประมาณว่าเป็นเปลวของความร้อนโดนที่ตรงข้อหดมันก็จะหด หุ้มชนหุ้มตรงที่เราได้ทำการต่อไว้นะครับผม ซึ่งอาจจะมีกลิ่นก็แนะนำให้ทำหาผ้าแมสนะครับ มาปิดจมูกไว้นะครับ เพื่อป้องกันกลิ่นของที่เราได้ทำการเผาไม่ได้เผานะครับ ผมก็คือประมาณว่าลนๆนะครับ ให้มัน หดเข้านะครับผมคือจะใช้ ถ้าใครมีหัวแรงหรือว่าตัวที่เป็นตัวบัดกรีก็เอามา สามารถใช้แทนไฟแช็กได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผม ไม่มีนะครับ ก็เลยใช้ไฟไฟแช็กนะครับ ผมในการใช้ แทนนะครับผม หลังจากที่เราทำการ ขดท่อหดหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดฝานะครับ ปิดฝาตรงด้านล่างนะครับผม ซึ่งฝาตัวนี้ก็จะเป็นไม้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะโดนน้ำไม่ได้เลยนะครับ นะครับ ก็ทำการปิดฝาล็อกเอ่อไม่ต้องขันแน่นนะครับ ผมขันพอตึงมือนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ ใส่โครงของตะแกรงนะครับ ผมตะแกรงใส่ตัวรองตะแกรงพัดลมนะครับ แล้วก็เอาตะแกรงพัดลมใส่นะครับ ผมแล้วก็ตามด้วยใบพัดใบพัดลมนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้ทีแรกผมกะว่าจะไม่ซ่อมแล้ว แต่ว่าถ้าไปซื้อใหม่ก็ราคาประมาณหก เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ ซึ่งมอเตอร์ที่ผมซื้อมาเปลี่ยนในครั้งนี้ก็ประมาณตัวละสามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทครับ ก็ประหยัดไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ แต่การใช้งานจะสั้นหรือยาวขนาดไหนเดี๋ยวต้องมาลอง ดูกันสักระยะนะครับ แต่เห็นจากรีวิวที่ทางร้านเขาได้ มีลูกค้าลงไว้ก็ ส่วนมากจะรีวิวดีนะครับผม สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือข้อติชมประการใดก็ก็สามารถ ลงไว้ในความคิดเห็นด้านล่างด้วยนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกท่านนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมของผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ